เพราะว่ามันจะไอ้นี่
ตัวเองกระโดดขึ้นมาบน ยืนขึ้นมา
แล้วไปนะร้อยโลนะ
ยกต้องไปดูให้มัน balance สิ
อีกนิดนึงจริงมันไม่ balance ไม่มันมันไม่ balance
ไม่ใช่หมายถึงว่า balance โดยที่ มันอยู่ซ้ายขวา โดยที่ไม่อย่าดู อย่าดูโต๊ะ compose ของ
ถอยไอ้ถอยไปอีกหน่อยนึงค่ะถอยไปอีกหน่อย
ไปหา
มันอยู่อีกนิดเดียว มันอยู่อีกนิดเดียวนะเลย
เอาไว้เอาไว้โต๊ะตรงกลางนะเขาไม่ดึงผ้านะ เอาฐานวางฝั่งโน้น ประคองนะประคองฐานนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยขยับ center
นุ่นบดเอาหกกลวยลงมาหน่อยสิคะ โอเคแน่นหรือยังแน่นแล้ว โอเค
พี่ก็เดินเราร้านนี้ พี่เคยเห็นเขาอยู่แล้ว นอกจากมันต้องมากัน
สุดยอดฝีมือ สุดยอดฝีมือของวัด ของวัดสันติวราราม
เตรียมไว้เรียบร้อยเลย น้ำท่วมเหรอ ไม่ใช่ การถ่ายรูปเวลาโยมทำงานมั่ง ถ่ายตอนโยมเมาอย่างเดียว
อย่าถ่ายแต่ตอนกินนะ
รูปถ่ายตอน ยกยกยกไปตอนขึ้นยกไปตอน
ขยะแกขยะ
ทำให้พี่โอ